ยืดยืด
เออจริงจริง
เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ นี่
อืม
300 บาท
300 บาท
ครับจากปกติ
ไอตอนเราไปไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลย
189บาทนะครับทุกคนกดสั่งเข้ามาได้เลยตอนนี้
มันไม่หนืดหนืดไง
พอเราไปไม่ดืด
ไม่หนืดอ่ะ
พอเราฟองมันเรียบคนละแบบ
เออ
นี่ดูทุกคนดูเนี่ยแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะแบบพวกสิ่งสกปรกที่มันอยู่ที่หน้าเนี่ยมันจะไม่เหมือนแบบอื่นเนาะ
โอ้โห
ครับ
แบบอื่นเนี่ยมันล้างปุ๊บมันออกไปเลยแต่ตัวนี้เนี่ยเวลามันล้างปุ๊บมันจะดูดมันจะลากมันจะเอาออกไปด้วยเอาออกไป
อืม
ใช่
ได้ดีกว่า
ครับผม
นะครับนี่ตัวนี้เลยนะใครหน้าหมองหน้าคล้ำดำเหมือนโดนของเนี่ยเอาตัวนี้ไปเปิดผิวไปเคลียร์ผิวได้เลยนะ
เออ
เออ
พี่นะจาก189 บาทเหลือ72 บาทกดได้ที่ตะกร้าเลยครับ
เอ้ย
500 บาทเนี่ยให้พี่เบนซ์หน้าดำเลย
เฮ้ย
ได้
เหลือคนเดียวเท่านั้น
400 บาท
หน้าดำเหมือนโดนของ
ขอบคุณคร
หัน้าดำเหมือนโดนของ
บ
มันโคตรแรงเลยอ่ะ
แหมถ้าถึง 1,000 บ้านผมขอล้างกระโถนให้อาจารย์ได้ไหม
เออ
สบู่มึงล้างได้จริงเหรอ
อืม
จริง
ล้างได้ทุกอย่างเลยเหรอล้างจงล้างจานได้หมดเลยเหรอ
ล้างได้ทุก
อืม
ได้ดิอาจารย์เอาไปใช้ได้เลย
มึงก็เพ้อเจ้อนะ
เออ
เอาไปถูหน้าถูตัวได้หมด
โอเค
ตูดดำก็เอาไปทาตูดได้นะ
เฮ้ย
หน้าดำก็เอาไปทาหน้าได้นะ
เออ อ่ะตอนนี้นะครับพุ่งไปเรื่อยๆสบู่เฟด้าจาก189มีที่นี่ช่องผมเท่านั้น72
ครับ
บาท
กดได้เลยคร
นะ
ั
500 บาทค่ะ
บ
500 บาทอ่ะเอาไปที่
500 บาทแล้วพี่
ลงทุนเพื่อน้อง
เออยังดำไม่พอยังดำไม่พอ
มาละ
ทำเพื่อเองเลยเนี่ย
รักพี่นะ
ไม่ต้องรับมาสามรอบหน้ากูเลยสามรอบเลย
จากใจ
คนที่ผมมือดำผมยังไม่บ่นเลย
เออ
เออเขาแฟร์นะมือเดือน
เออ
ยังไม่ได้กังวลเลย
นี่เลยผมยอมมือดำ
ขอเก้าอี้ตรงนี้ตรงนึงได้ไหมฮะ
เออ
นะฮะ
มา
เก้าอี้นู้นเก้าอี้นู้น
นี่
และดูครับทุกคนหน้าดำแบบนี้
มาเล่นมาก็ยัง
เอาเลยใกล้ฮะ
จะออกไหมมาดูกันนะทุกคนนะมาดูกัน
เอาน้ำมา
ขอกระมังหน่อยครับ
มาแล้วมาแล้ว
ระวังโดนอาจารย์นะ
อาจารย์ครับ
ครับ
หนึ่งก้อน 72 บาทนะคะชำระเงินได้เลยนะคะ
ไม่ถ่ายจากหลังกล้องให้พี่หน่อย
หนึ่งก้อน 72 บาทส่งฟรีครับทุกคน
นู่นๆไปจากข้างหลังกล้องฝั่งนู้นเลย
โกรธอะไรกูเนี่ย
นี่นู่นพี่นู่นกระมังนู่นกระมังนู่น
เฮ้ยอย่าจมูกเลย
นี่
เอาแล้วพันบ้านแล้วอาจารย์เขาเอาด้วยเหรอ
เฮ้ย อาจารย์เลยเหรอ
ไม่พันบ้านของพี่หมูก่อนป่ะ
ได้เลยพี่
เฮ้ยใช่เหรอมันเล่นพี่จอมเลยเหรอ
เฮ้ยบ้าทำไม่ลงหรอก
มึงจะทำอะไรกู
จะให้พี่จอมหน้าดำ
ได้มา
เฮ้ย
บ้านมา
เฮ้ยพันบ้านอ่ะ
พันบ้านมา 800
เอาแล้ว
เฮ้ย
พอ 800
หมดเลย
ดูทุกคนดูนะดู นี่ขอบอกเลยว่าล้างออกพี่ช่วยผมขายหน่อย
อืม
ช่วยผมขายหน่อยพี่
ไม่ได้พูดเลย
ไม่ได้พูดยังไงมือมึงอยู่นี้
เอาย้อนสอดขึ้นมาหน่อยย้อนสอดขึ้นมาหน่อย
ออกปะวะ
ออกไหมมาดูกัน ขอโทษนะพี่นะเปื้อนหน่อยนะพี่นะ
ไม่ต้องขอโทษแล้ว
ไป
1 ก้อน 72 บาทนะคะ ส่งฟรีนะคะยืนยันออเดอร์ได้เลยจ้า
กดสั่งได้ที่ตะกร้าเลยครับโอ้วันนี้ก็คือราคาดีมาก
เฮ้ยสี่ก้อนก็บอก220ไป252เองเหรอ
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
เฮ้ย
มีส่วนลดเพิ่มเติม
มันยืดยืดมันยืดยืด
ตกก้อนเหลือก้อนเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย
โอ้โห
เหรอ
ถ้าเป็นสบู่ลืมตานี่แสบตาแล้วนะ อันนี้คือยังไม่เข้าตาเฉย
<laughs> ไม่แสบ และใครที่ผิวอ่อนแอแพ้ง่ายนะ
อาจารย์เบียร์ผิวอ่อนแอ
เนี่ย
ใช้ได้เลยอาจารย์เบียร์ลองไหมครับ
ทุกคน
แต่กูไม่เคยแพ้ง่ายนะ
สี่ก้อนตอนนี้เหลือ63 บาท
800 บาทค่ะ
ขอบคุณครับ
800 บ้าน สี่ก้อนเหลือ63 บาทอะเป็นไปได้ไง เหลือก้อนละ 63
63 บาทเองเหรอ โอ้
หรอ
63 บาทเองกดเลยเร็วๆเนี่ยแล้วก็
สั่ง 4 ก้อนตอนนี้คุ้มมากส่งฟรีด้วย
ใช่เหลือ ส่งฟรี นี่เหลือก้อนละ63 บาทแล้วเฟด้าไม่เคยลดขนาดนี้นะ
ไม่เคยครับพี่กัน
เฉพาะ11 11ที่ช่องกันจอมพลังเท่านั้น
ไปครับไปครับให้พี่เบนค้างไว้ก่อนจนถึง 1,500 บ้านนะครับเฮ้ยโอ้โห
นะครับ
เบนเพลงมาแล้วเพลงมาแล้วขึ้นสวรรค์ โอ้โหฟินน่าดูเลยโอ้โหย้อนสอนด้วย โอ้โหย้อนสอนด้วยเข้ารูแล้วเข้ารูแล้วเอ้ยโอ้ย เพลงมาแล้วเพลงมาแล้วขึ้นหน่อย
แล้วมาเป็นมานั่งให้ก็ไม่ช่วยขายเลยเนี่ยพี่เนี่ย
พูดด้วยพูดด้วย
พี่ยิ้มด้วยดิพี่ไม่ยิ้มเลยอ่ะ
สบู่เฟด้าผมจะบอกให้ดี
มองกล้องเสร็จมองกล้องด้วย
มองไม่ได้แล้วมันย้อนสอนขึ้นมาแล้ว
โอเคโอเคล้างครับล้างหน้าเลย
ล้างหน้านะ
ได้เลยได้เลย
72 บาทยืนยันออเดอร์ได้เลยนะคะ
กดสั่งได้ที่ตะกร้าเลยครับจากปกติ189นะถ้าสั่ง4ก้อนเหลือก้อนละ63 บาทส่งฟรีด้วยนะครับพี่กดสั่งเข้ามาเยอะนะครับ
เอ้ยเขาบอกน้ำไม่ไหลแล้วนะ
ไหลอยู่
ระวังระวัง
900 บาทค่ะ
ขอบคุณครับโอ้
900 บ้าน
ออก
โดนอาจารย์
ของมันอยู่เฉยๆมันก็แรงจริงอะเฟด้าเนี่ย
โอ้ มาตั้งหลายรอบแล้วทำไมพี่กันไม่ล้างหน้าบ้าง
เฮ้ยใครมันพิมพ์มาวะ
พี่คอมเมนต์น่ะ
นี่เดี๋ยวต่อไปเนี่ยพี่บอบู ครบพันบ้านเขารออยู่
ใช่เหรอพี่จอม
จริงไหมพี่ให้เกียรติผมสักรอบได้
ได้
กี่ร้อยบ้านแล้วครับตอนนี้
โอ้ยหน้าดำดำน้ำดำเลย
พี่จอมต้องใช้น้ำใช้น้ำก่อน
ไม่เอาน้ำใหม่
มา
พี่จอมโดนแล้ว
พี่จิ๊บลบพี่จิ๊บลบหน่อย
เอาไป 5,000 บ้านที่กันนะ
เอาพี่จิ๊บไปด้วยหน่อย
หมอแคนหายไปไหนวะ
อาจารย์นะอาจารย์
เฮ้ย
ผมชอบเลย ชอบเลยผมรู้สึกได้เลยว่าอาจารย์เบียร์กำลังเถียงกับเสียงในหัวตัวเองอยู่เสียงแบบเถียงเยอะมาก
อ้าวแล้วอาปาชี่ไปไหนอะ
อาปาชี่
ล้างหน้า
เฮ้ย1,000 บ้านต้องไปพี่จอม
1,000 บ้านต้องไปพี่จอมแล้วเอ้ารอพี่จอมหน่อย
ครบยัง
ฝากด้วยครับพี่
ก็แม่แกไม่เอาน้ำดังนี้นะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยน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 
ถ้าไม่ใช่เบนซ์กูยอม
เชิญพี่จอมนะฮะ
อะไรนะ
โอเค
ได้ไหม
พี่
พี่การจัดให้หน่อย
ไม่เป็นไรเลยเอาตามสบายตามสบายตามสบาย
นี่ล้างก่อน
ได้ไหมได้ไหมหน้าดำได้ไหมครับพี่
ได้หน้าดำก็ได้
พี่จอมจัดเอง
เอาเลยเอาเลย
สภาพผิวของแต่ละบุคคลมาดูกันว่าสภาพผิวของหน้าพี่จอมจะรอดไหม
พี่จอมครับขออนุญาตครับ
ไม่มีใครแบบว่ากล้าทาหน้าพี่จอมเลย
คนแรกเลยชอบเลยอย่างนี้
มาเลย
มาเลยเอ้ยเอาโคจัดเองเลยนี่พี่จอมจัดเอง
ขนาดนี้เลยเหรอ
ไอ้เบนซ์เป็นคนสั่งพี่ไอ้เบนซ์คนสั่ง
ไม่ใช่ แฟนคลับเราแกเล่นเราไม่
พี่ไอ้เบนซ์คนสั่งพี่โอ้โห
วันนี้เป็นเกียรติมากนะทุกคนนะสบู่เฟด้านะทุกคนวันนี้ใครสั่งครีมไปแล้วสั่งเซรั่มไปแล้วนะเอาสบู่เฟด้าไปเปิดผิวไปเคลียร์ผิวด้วยนะพี่
ไอ้เบนซ์มึงเอาพี่จอมมาทำนี่เลย
มันจะซึมไวนะพี่นะเอาไปเปิดผิวไปเคลียร์ผิวใช้ได้ทั้งกับหน้ากับตัวนะไม่แสบไม่แพ้ไม่แดงไม่คันนะพี่นะกดสั่งได้ที่ตะกร้าเลยครับ
จัดไป
โหโดนดิ รู้สึกผิดไงไม่รู้นะ
ไม่เป็นไรเอาเลย
รู้สึกผิดจากใจเลยจริง
ๆไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นะครับแต่จะให้ดูว่าล้างออกแน่นอน
แน่นอนมาดูกันว่าล้างออกไหมนี่ดูความยืดของเขานี่ไอตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้ยืดอย่างเดียวนะพี่นะมันจะลากมันจะเอาสิ่งสกปรกความดำพวกนี้บนผิวหน้าออกไปด้วยใครหน้าหมองๆเนี่ยนี่ขนาดหน้าหมองหน้าดำขนาดนี้นะนี่
แล้วเดี๋ยวล้างปุ๊บกระจ่างเลยโอ้โหแบบแจ๋วเลย
แจ๋วเลยมาดูกัน
แต่ว่าล้างไม่ได้แล้วเนม
ทำไมครับ
ตอนนี้หมดเวลาแล้ว
ว้าย
ล้าง
โอเค
ล้างเลย
ตอนนี้พูดคำหยาบ นี่ก่อนนี้พูดคำหยาบไม่ได้
ไม่ได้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  เก็บไว้ล้างได้ไหม
189 189ครับซื้อ3 ซื้อ3ชุดหรือ4ชุดนี่แหละลดลงไปเนี่ยตอนนี้น่าจะปกติ189เหลือ79บาทเอ้ยโทษ72แล้วก็ซื้อ3ชุดใช่ไหม
คน ครับ
เหลือก้อนละ60กว่าบาทอ่ะ